ปอหันหน้ามาเชียดาราหันหน้ามาหน่อย ยิ้มสวย ใครเก่ง ตบมือให้คนเก่งหน่อยตบมือตบมือค่ะตบมือตบมือให้คนเก่งหน่อย <laughs> เอพิวทำอะไรเอพิวออกกายเหรอ โอ้โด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  เอา อย่าวิ่งตามกันที่ดารา ไหนไหนไหน ปี อีเก่ง มันจะล้มลูกมันจะล้ม คุณพ่อเรียกแล้ว มาทางนี้มาทางนี้ค่ะ เอพี่ออกกาย เอพี่เก่ง ไม่เอาไม่ถอนไม่ถอนหญ้ามันจะคันมือไม่เอาไม่เอาค่ะ เออเอามือออก เออ ไม่เอาไม่ถอนไม่ถอนหญ้าลูก เออตุ๊กแกมา ตุ๊กแกมา เออเก่งเอพิวอยู่ไหนเอพิวอยู่ไหน โอ้เหนื่อย